สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้า บวก VIP เช้าบ่ายนะคะ จีนเช้าบ่ายเนาะ จีนเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 ตัวรองก็คือ 5 กับ 1 9 1 9 3 9 5 9 7 9 9 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 5 1 5 3 5 7 5 9 1 1 1 5 1 7 1 9 5 9 1 7 9 1 793 759เนาะ ตลาดหุ้นมันปิดไป 2-3 วันเด้อ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่งั้นก็เอาของ VIP เนี่ยมาซื้อ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 4 0 0 0 2 0 3 0 4 0 9 4 0 4 3 4 4 4 7 5 1 5 3 5 5 5 7 8 3 8 5 8 7 8 8 0 4 4 0 4 7 0 3 3 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่งั้นก็เอาหัวมาซื้อเอานะ ต่อไปเป็นจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 1 0 1 3 1 4 1 5 1 6 1 8 4 0 4 2 4 3 4 6 4 7 3 0 3 1 3 2 3 3 3 4 3 6 3 7 6 0 6 1 6 4 6 5 6 8 8 1 3 1 6 4 1 4 3 8 4 0 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็น VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 1 ตัวรองก็คือ 5 กับ 9 7 1 7 3 7 5 7 9 1 3 1 5 1 7 1 9 5 ก็ 5 1 5 3 5 7 5 9 9 1 9 3 9 5 9 7 7 1 5 7 1 9 9 7 3 9 7 5 3 5 7 3 1 5 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่วางก็จะรูดก็คือนี้เลย หรือไม่งั้นก็จับซื้อ 479 407 9779 9449 9009 หาเอาอย่างนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทั้ง 4 แนวทางเนาะ